วันแรกที่เด็กชายครับ ไปลองเตะฟุตบอล ผมว่าเขาไม่เก่งหรอก แต่ฝีมือเขาก็พัฒนาไปตามลำดับ จนกลายมาเป็นเมสซี่ กลายมาเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ วันแรกที่เด็กหญิงครับ เริ่มมาสนใจใส่ใจการร้องการเต้น เริ่มมีศูนย์ฝึกหัดเนี่ยมาคัดตัว แล้วเธอก็ได้ไป วันแรกๆเธอไม่เก่งหรอก แต่วันใดวันหนึ่งเธอก็กลายเป็นลิซ่าแบล็คพิงค์นะครับ Apple เป็นบริษัทที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับ เร็วๆนี้ Apple มาถ่ายทำสารคดีบอกว่าจะใช้เทคโนโลยีในการพัฒนาประเทศไทยของเรายกระดับสิ่งต่างๆในประเทศไทยของเราให้ดีขึ้นมาได้ ทุกท่านครับ เราจะรอให้ Apple นะครับ มาทำให้เราก็ได้ แต่ผมกำลังจะบอกว่า สิ่งที่เมสซี่ที่โรนัลโดเป็นคือการเข้าถึงขุมพลังดีๆ สิ่งดีๆ คุณค่าของดีในตนเอง สิ่งที่คนที่คิดค้น Apple ขึ้นมาเนี่ย เพราะเขาค้นพบสิ่งที่มีมีอยู่ในตัวคนเรานี่แหละนะครับ ผมไม่ได้อวดเก่งครับ แล้วผมก็ไม่ได้เก่งด้วย แต่ความฝัน ความฝันก็คือ อยากเห็นครับ การที่คนไทย การที่ญาติทั่วไทยหรือญาติทั่วโลกเนี่ย เขาเรียกว่าไปทดลอง เข้าถึงสิ่งดีๆ คุณค่าในตนเอง ขุมพลังดี อะไรก็แล้วแต่ที่มันดีในตัวเรานะครับ แล้วถ้าต่างคนต่างทำมันก็ ผมก็ว่ามันมันก็ได้ในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าในโลกใบนี้เนี่ย ก็เห็นชัดเจนว่ามันมีตัวอย่างมาแล้ว แต่ผมฝันถึงโอกาสที่มากกว่านั้น ก็คือการที่คนเราเนี่ย ต่างก็เข้าถึงสิ่งดีๆในตนเองแล้วนะ คุณค่าขุมพลังดีแล้วนะ การที่คนเราครับนำสิ่งดีๆมามาแชร์กัน มาคุยกัน มาลองร่วมกัน การที่พวกเรานะครับ มาเข้าถึงคุณค่าสิ่งดีๆ ขุมพลังดีร่วมกันนะครับ ซึ่งวิธีการง่ายๆนะครับ ก็ตามสามข้อที่อยู่ในหน้าจอนะครับ จุดแรกก็คือความใส่ใจ ขอแค่คนเราใส่ใจครับ เมื่อคนเราครับไปใส่ใจ ไปรักนะครับ การร้องการเต้นนะครับ ตัวอย่างก็มีลิซ่าแบล็คพิงค์ผมไม่ได้บอกว่าลิซ่าคนเดียวนะ อาจจะเป็นพุ่มพวงดวงจันทร์ก็ได้นะครับ อาจจะเป็นนักฟุตบอลของประเทศไทยก็ได้นะครับ หลายๆคนนะครับ คืออาจจะไม่ใช่โด่งดังถึงเมสซี่ถึงโรนัลโด อาจจะเป็นสตาร์ทอัพ อาจจะเป็นกิจการบางอย่างก็ได้ ไม่ใช่ว่าเป็น Apple อย่างเดียว ทุกท่านครับ ทั้งหมดครับ เริ่มจากความใส่ใจ การที่เราสามารถที่จะเลิกเชื่อชีวิตเดิมๆของเรา นิสัยแบบเดิมๆ ความคุ้นเคยเรียกว่าภาพจำแบบเดิมๆในชีวิต แล้วหันมาใส่ใจสิ่งดีๆ สิ่งแรกที่อยากให้ใส่ใจก็คือการใส่ใจว่าพลังดีความสดชื่นแจ่มใส การที่เรามีสุขภาพกายใจที่ดีนะครับ คนที่ใส่ใจมันเหมือนกับหัวดีอ่านอะไรก็ออก ก็คือคนพอสดชื่นแจ่มใสแล้วเนี่ย พอมีความรักแล้วเนี่ยนะครับ ซึ่งความรักพลังดีจะเพิ่มพูนนะครับ มันเพิ่มพูนตามความใส่ใจ การที่เราไปฝึกใส่ใจให้เกิดพลังดีเกิดขึ้นกับตัวเราเองนะครับ ที่สำคัญนะครับ ผมไม่ได้บอกว่ามาเขาเรียกว่ามากระตุ้น มาเตือนญาติทั่วไทยมาเตือนท่านที่กำลังฟังอยู่ แต่ทั้งหมดครับ มันคือความสมัครใจของท่านเอง ที่ท่านจะไปลองดีได้เอง ภูมิใจได้เอง การที่เราอยู่ห่างไกล กับการที่เราจะใส่ใจแบบมีพลังความใส่ใจยิ่งขึ้น เข้าถึงพลังดีของดียิ่งขึ้นเนี่ย การที่เราอยู่ห่างไกลมันเป็นยังไงครับ แต่การที่วันนี้เนี่ยเรารู้ว่าเด็กชายเมสซี่ เด็กชายโรนัลโด เด็กหญิงลิซ่าแบ็คพิงค์ก็เคยไม่เก่งมาก่อน แต่ผ่านไปกี่ปีล่ะ ที่เธอเก่งได้ แล้วตัวเราเองครับ เราจะให้เวลาตัวเราเองเนี่ยแค่ไหนนะครับ จุดสำคัญจุดหนึ่งก็คือข้อสองครับ ตามหน้าจอเลยนะครับ ก็คือการที่เราได้ได้เริ่มจริง นึกภาพคนที่คิดอะไรดีๆออก แต่ไม่ได้ไปเริ่ม หรือแม้แต่นะครับ การที่เราใช้ชีวิตไหลไปในชีวิตของเรา จมลงไป อยู่กับชีวิตแบบเดิมๆ จะดีหรือไม่ดีนะครับ ลองไปนึกดูด้วยตนเองนะครับ แต่การที่เรามาเริ่มนะครับ มาเริ่มจริงๆนะครับ กับการที่เราไม่ได้เริ่มนะครับ ตอนนี้เนี่ยแค่เริ่มนึกผมก็ดีใจแล้วนะครับ การที่ลิซ่าแบล็คพิงค์ การที่เมสซี่ การที่คริสเตียโนโรนัลโดนะครับ ไปถึงจุดนั้น สิ่งต่างๆมันชัดเจนยิ่งขึ้น สิ่งดีๆที่เราต้องการทำ เราทำให้มันชัดเจนยิ่งขึ้น ทั้งหมดครับ อยากให้ให้ลองไปนึกถึงคุณภาพของสามคำ ก็คือคำว่าการที่เราคิดหรือนึกเนี่ย ประกอบกับความรู้สึกนะครับ นึกหรือคิดประกอบความรู้สึก ประกอบกับการลงมือทำด้วย อย่างมีคุณภาพแบบมันดียิ่งขึ้นน่ะ การที่เรานึกอย่างเดียว แต่ไม่ใส่ความรู้สึกที่เหมาะสม การที่เราไม่สามารถกำหนดควบคุมการนึกของเราได้ การที่เราไม่สามารถที่จะบริหารจัดการความรู้สึก หรือการไปลงมือทำของเราได้ ลองไปนึกเองนะครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอแนะนำนะครับ คนเราครับ อย่างตัวผมเองเนี่ย ผมพยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาตนเองมานานมากนะครับ แต่มันก็ได้ผลได้ คือ คือไม่ ไม่เร็วนัก แต่เทคนิคหนึ่งก็คือการท้าทายนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะชวนพวกเราก็คืออยากชวนพวกเราให้ไปใช้เทคนิค เทคนิคนี้วิธีการนี้นะครับ คือท้าทายตัวเราเองนะครับ ให้ไป เพิ่มพลังใส่ใจเข้าถึงคุณค่าขุมพลังดีไปลองเริ่มจริงๆ ไปลองทำให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ในการนึกในความรู้สึก ในการขยับตัวไปลงมือทำในแบบฉบับในแบบที่ท่านจะออกแบบได้เองนะครับ การท้าทายนี้นะครับอย่าอย่าถือว่าผมท้าทายให้ท่านนะครับ ในการบอกต่อวิดีโอนี้นะครับ ในในช่องทางต่างๆ ในห้วงเวลานะครับอย่างเช่นปีหนึ่งอาจจะบอกต่อสักครั้งหนึ่งอย่าถือว่าเป็นการท้าทายเลยนะครับถือว่าเป็นความเมตตากรุณาเมตตาคือเออ มีกระแสหลายอย่างในโลกใบนี้นะครับมีทุกวันนี้มีสงครามมีกระแส ไอ้เขาเรียกว่าภาวะโลกร้อนนะครับ มีเรื่องปลาหมอคางดำ มีเรื่องของป่าทับลานมีเรื่องของ อะไรหลายอย่างนะครับที่เป็นข่าว ทุกท่านครับ ถ้าท่านเมตตากรุณาผมนะครับ การที่บอกต่อวิดีโอนี้ไปนะครับ การที่ภาพที่พวกเราแต่ละคนนะครับไปเข้าถึงสิ่งดีๆในตนเอง แล้วเรา เราไม่ใช่แค่เข้าถึง แต่เรานำมาแชร์กัน เรามาเข้าถึงคุณค่าสิ่งดีๆขุมพลังดีแล้วนำมา สานต่อนำมาใช้งาน เพื่อยกระดับ รางวัลชีวิตร่วมกันของพวกเรานึกภาพที่คนไทยนะครับ เป็นคนมีบุญมีบุญยิ่งขึ้น เคยได้ยินไหมครับเป้าหมายของชีวิตที่คนเราอยากมีอิสระทางการเงิน เป้าหมายที่ดีกว่าอาจจะเป็นการที่เรา มีสุขภาพที่ดีด้วย สำหรับผมเป้าหมายที่ดีกว่านั้น ก็คือการได้อยู่กับทีม ที่ไปกันได้ดี มากไปกว่านั้นอีกก็คือสายพันธุ์มนุษย์ของเราเนี่ยเวลาเรามองมองหน้ากัน เรารู้สึกว่าเราเป็นพวกเรา พวกเราจริงๆนะครับซึ่งทั้งหมดนะครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอแรกนะครับ ท่านจะท้าทายตนเองเช่นไรเช่นใดก็ได้ นะครับแต่ กราบขอร้องว่า อย่าเป็นท่านคนเดียวที่จะได้ลองนะครับ และท่านอาจจะไม่ลองก็ได้แหละนะครับแต่การที่แนะนำวิดีโอนี้ไป จะเปิดโอกาสให้ให้ญาติทั่วไทยได้ลอง ผมกำลังพูดถึงอะไรครับผมเองนะครับ ก็ยังไม่ใช่คนในระดับ ของเมสซี่ ของคนที่เป็นสตาร์ทอัพ Apple Google Elon Musk นะครับไม่ใช่ระดับนั้น นะครับ แต่ผมกำลังฝาก ความหวังพึ่งพา การเข้าถึงคุณค่าขุมพลังดีๆของดี ในตัว คนไทยในกลุ่มคนไทย ก็คือคนเดียวเนี่ยเข้าถึงมันก็นิดนึง มันก็ประมาณนึงนะครับ แต่การที่ญาติทั่วไทยเข้าถึงนะครับซึ่งโอกาสนั้น โอกาสนั้นก็คือ ท่านจะเป็นอีกหนึ่งคนที่มอบให้กับญาติทั่วไทย วิดีโอนี้คือท้าทายหนึ่ง เป็นหมายเลขหนึ่ง เป็นเหมือนน้ำจิ้ม เป็นเหมือนออเดิร์ฟ ที่ จะให้ญาติได้ไปไปลองต่อเอง นะครับ ก็ ขอความกรุณาครับ ขอบคุณมากๆนะครับ